สวัสดีครับ คนรักน้องลีโออธิปทุกท่าน วันนี้มาส่งต่อความเคลื่อนไหวของเสือน้อยลีโออีกเช่นเคย แม่เพ็ญมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์ ลูกชายมาขออะไรกับแม่เพ็ญ แม่เพ็ญจะให้ไหม เดี๋ยวรู้กัน มาขยับยอดวิวสองเพลงใหม่ของน้องก่อนนะครับ เพลงรักเข้าใส้ ปล่อยเพลงไปแล้ว เก้า วันเศษ มีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสาม การรับชม เพลงเสือน้อยกลอยใจ ปล่อยเพลงไปแล้ว ห้า วันเศษ มีผู้เข้าชมทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบห้า การรับชม เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องลีโออธิปเข้าไปเติมยอดให้สูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนโพสต์ล่าสุดของแม่เพ็ญน้องลีโอมาขออะไรแม่เพ็ญมาดูกันครับ แม่เพ็ญมีโพสต์ขอเลี้ยงอีกสักตัวไม่ไหวมั้งครับ พร้อมขำมาด้วยนะครับ หลังจากที่โพสต์นี้ออกไปก็มีแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นตัวอย่างเช่น คุณแม่ท่านนี้บอกว่าดูมูมูจ้องก่อน คุณแม่ท่านนี้บอกว่าหาเพื่อนให้มู่ คุณแม่ท่านนี้บอกว่าถามมู่ยังมู่เอาไหม คุณแม่ท่านนี้บอกว่าโอ๊ะน่ารักจังเลย คงเป็นเพื่อนมูมูได้นะ ถ้าไม่เป็นคู่ปรับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิป